นายจีรศักดิ์ มุทิตานนท์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการ ประชุมหน่วยงานด้านการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยการบรรยายสรุปสถานการณ์ปัญหายาเสพติด ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 1 ขณะที่นายเชิดศักดิ์ชูศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าสำนักงานศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด ได้มอบนโยบายว่า ปัจจุบันปัญหายาเสพติดของประเทศไทยยังคงทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น และยังส่งผลให้มีการแพร่ระบาดเข้ามาในพื้นที่ โดยทางรัฐบาลได้เล็งเห็นและตระหนักถึงโทษของยาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสุขอนามัย จึงได้กำหนดให้การป้องกันและการแก้ไขยาเสพติดเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วน โดยเฉพาะในปีงบประมาณ พ.ศ. 2553 รัฐบาลมีเป้าหมายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง โดยได้กำหนดกลไกและเครื่องมือสำหรับใช้ในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ครอบคลุมในทุกมิติ ตามปฏิบัติการประเทศไทยเข้มแข็งชนะยาเสพติดยั่งยืน ภายใต้ยุทธศาสตร์ 5 รั้วป้องกันระยะที่ 2 รวมไปถึงการควบคุมพื้นที่และการควบคุมปัจจัยที่ส่งผลในการเพิ่มของปัญหา เช่น หอพัก สถานบริการ ร้านเกม และควบคุมผู้เสพคือ ลดจำนวนผู้เสพให้ลดลง และป้องกันไม่ให้ผู้ผ่านการบำบัดกลับไปมีพฤติกรรมเสพซ้ำอีก สำนักข่าว PNN News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย